หยุด มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ มึงอย่าให้กูโทรนะ โอ้ นี่คือคลิปอะไรวันนี้ เฮ้ยกูโทรจริงนะบอกเลย
แทบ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 อยากใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้ามึง หยิบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝาก
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม GeoGuessr นะครับทุกคนนี่คือเกมที่อยากจะพูดเลยว่าเอาตรงนะมันเป็นเกมที่ทุกคนก็ถ้าใครที่เคยดูนะครับก็จะรู้ดีนะครับว่าเกมนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่คนแม่งเข้ามากวนตีนเยอะที่สุดเลยนะครับเข้ามาคอมเมนต์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย อ่ะเราก็จะโทรหาร้านพรสิริกันนะในวันนี้ทุกคนเงียบนะและผมจะบอกเลยว่าร้านพรสิรินี่จะเป็นร้านที่บอกเราได้นะถามเขาว่าแบบว่าถ้าเราเข้าพักเนี่ยภายในวันที่20นี้นะเอาอูฐเข้าไปด้วยได้เปล่าเขาเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ย โอ้กูโดนคนตีนแน่เลยกูโดนเขากระทืบปะวะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับอันนี้ใช่พรสิริเฮาส์หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
นี่อยู่จังหวัดอะไรอะครับ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อ๋ออยู่อยุธยาโอเค
ค่ะ
แล้วทีนี้อันนี้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าได้ด้วยไหมครับ
ก็คือน้องหมาเหรอ
ตัวใหญ่หน่อยอะครับ
ได้มันเป็นสถานที่โล่งๆอะค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคขอบคุณครับอ๋อถ้าโล่งมากเดี๋ยวผมอาจจะเอาอูฐไปด้วยเอาอูฐไปด้วย <laughs> โอเค
อะเอาอูฐ
มีเลี้ยงอูฐด้วยครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ ไอ้สัสงงเว้ย ฮะอูฐ คือป้าก็แบบฮะเลี้ยงอูฐเหรอ งงเลยครับ ไปครับ3 โลเองอ่ะเฮ้ยไม่ไกลไม่ไกลช็อตเมื่อกี้คือถ้าใครเดี๋ยวให้คนตัดคลิปนะมึงเอาไปตัดดีๆนะคือหาสัตว์อะแบบฮะอูฐ <laughs> แบบฮะอูฐเลยอะฮะอูฐ <laughs> โหอันนี้น่าจะยากว่ะ ที่นี่ที่ไหนวะผมบอกเลยอันนี้ที่ไหนวะ ยากจัดเลยว่ะอะไรวะเนี่ยมึงคงรู้หรอกอะไรครับเนี่ย ฮะเอาอีกแล้วอ่ะ เจอทุก EP เลยกูมา EP นึงกูเจอแต่เมน ใช่ครับร้านขายน้ำแข็งใสเลยครับร้านขายน้ำแข็งใสป้ามึงอะ เฮียมึงไปสั่งไปเลยมึงไปสั่งน้ำแข็งไปอ่ะมึงขายใครสั่งน้ำแข็ง เดินไปสั่งไปเดินนู้นคนดูที่นี่มันที่ได้วะ สำนักพระอาจารย์ตุ๋ยป่ะครับ ไม่ใช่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 สำนักพระอาจารย์ตุ๋ยนะครับหาทำน้อยเกมเนี่ยไม่เงยกูคงรู้หรอกให้กับเมนมาเนี่ยแรงดึงดูดลุงมีแรงดึงดูดเกี่ยวกับเมนเหรอ ให้กูเป็นหมอปลาสองไหมเนี่ยฮะด็อกเตอร์ฟิตเฟนอ่ะ อุ้ย หมู่บ้านแม่คีว่ะหมู่7อันนี้ไม่ใช่หมู่10นะครับน้องๆที่น้องๆสงสัยกันนะครับว่าเป็นหมู่10หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ อันนี้หมู่7นะครับทิศนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ก็เป็นได้ เฮ้ยเจอยายว่ายายน้อยหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลยายหรือเปล่าครับเนี่ยฮัลโหลยายน้อยใช่ยายน้อยหรือเปล่าเอ้ยหนูเอ้ย ยายเดินมานี่หิวซื้อข้าวนี่แล้วแบบ ยายน้อยมาทำอะไรครับเนี่ยแล้วบ้านอยู่แถวไหนอะยาย หนูเนี่ยอยู่บ้านนั้นข้างหน้าหนูนะงับ มาหนูแล้วมาทำไร อันนี้ยายผมแบบอยากรู้มากเลยตรงนี้จังหวัดใด ยายก็ไม่รู้เหมือนกันนี่แบบเดินมานี่เดินมาตั้งแต่กรุงเทพแล้ว โอเค ยายน้อยแกไม่น่ารู้นะครับมาดีกว่าทุกคน วินี่ไงเอ้ารู้เลยเฉลยมีเฉลยแล้วนี่ไงตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเอากูไปออสเตรเลียเฉยเลย ป้าบ20 โลไม่เกิน50 โลถือว่าผ่าน yes โอเคสวัสดีครับ ใช่เพื่อนหรือเปล่า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่ะ กูเจอเพื่อนเฉยเลยงงเลยครับนะไปกูไม่เจอหรอกกูเจอเพื่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวเจอวัวเดี๋ยวเจอควายเดี๋ยวเจอเมน เกมนี้แม่งอะไรวะ นี่คือศาลเจ้าพ่อหุบแดงนะครับ โอเคมีใครพอจะรู้ไหมครับมีคนในพื้นที่รู้ไหมครับว่าศาลเจ้าพ่อหุบแดงนี่คืออยู่แถวใดผมรู้อ่ะผมรู้มึงพิมพ์ดิขนลุกเลยครับโอ้โหเจอศาลเจ้าพ่อเมื่อกี้นะ บ้านหนองขาม บ้านหนองขามที่จังหวัดอะไรวะ เอ้าบ้านโป่งเมื่อกี้ซูมไม่เห็นนะครับราชบุรีเอาเฉลยเชย ห่างกัน38โลถือว่าผ่านนะครับนะไม่ถึง50โลผ่านครับ ไปเอ้า เฮ้ยเอาแล้วกูเจอแล้วใช่ปะเอ้ยเขามุงอะไรกันวะ แก๊งอะไรแก๊งกระชายดำปะพี่มุงอะไรกันครับพี่มุงอะไรกันพี่มุงอะไรพี่ดูอะไรอ๋อดูรถฮะ ฮะ เขา ซูมไปดิมีอะไรในรถปะวะ เขามุงดูอะไรวะหรือเขามองผมวะ เนี่ยไอ้เจ๊คนนี้เขามองผมแล้วเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ พี่สาว ที่นี่จังหวัดใดอยากรู้นี่คือมองของกลาง มองของกลางไงเนี่ยมีของกลางด้วยวะนี่มันจังหวัดใดวะ ไปบอกคุณเลยไปสระบุรีลุงบ้านไอ้ตองปะเนี่ย ใช่เหรอบ้านไอ้ตองอ่ะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วว่ะ อะไรอะ สุพรรณบุรี ที่นี้ไม่ใช่นครปฐม ใช่ครับเรื่อยๆเลยเรียบร้อยห่าง15โล yes ผ่านไม่ถึง15ไม่ถึง50โลนะครับอ่ะคนดีสีตองอินเตอร์ช่วยกันรีวิวร้านนะครับมาทุกคนช่วยกันรีวิวหน่อยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับลูกชิ้นดินระเบิดอร่อยมากเลยลูกชิ้นดินระเบิดมึงเอาดินมาปั้นอ่ะก๋วยเตี๋ยวหมาไม่ได้ มึงรีวิวร้านให้มันดีๆหน่อยดิวะแล้วใครจะเข้าไปกิน กินทันทีขี้ทันควัน ก๋วยเตี๋ยวเรือขี้แตกทุกรายก๋วยเตี๋ยวเรือกระโปรกอูฐก๋วยเตี๋ยวเรือดำน้ำโอ้โหแต่ละคนนะมึงรีวิวร้านให้เขาดีๆหน่อยดิวะแล้วถ้าเจ้าของร้านเขามาอ่านเขาไม่หัวร้อนเลยปะวะ ก๋วยเตี๋ยวเรือทำไมไม่อยู่ในน้ำอะครับเออว่ะ ทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือเขาไม่ขายในน้ำวะ งงว่ะ เออว่ะ เออจริงนะ อร่อยครับ อร่อยให้6สกปรกให้10 เส้นเหนียวติดฟันเดียว อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ กินเต็มที่ขี้เต็มกางเกง อ๋อว่าร้านเจ๊งก็แหละอย่างเงี้ย ถ้ามึงจะรีวิวกันขนาดนี้ กูโดนฟ้องนะเว้ย มึงรีวิวไปดิบ้าหรือเปล่าไอ้ชายสงสารร้านลุงแกหน่อยดีกว่านะแกยืนหัวดำอยู่นั่น โอ้ย กูไปแล้วความดันกูจะขึ้นว่ะแซบหลายแซบหลายเข้ามา จังหวัดอะไรวะเนี่ยลืมแล้วเนี่ยฮะเชียงรายเหรอโอเคครับเชียงรายนะนี่อะไรนะครับเนี่ย เจออะไรเนี่ยคริสตจักรเวียงทองแบปติสเฮ้ยแบปติส เชียงรายนะครับห่าง43โลไปถึง50โลถือว่าผ่าน yes อ่ะอุ้ย เอาแล้ว เอาละคุณดู ที่นี้ที่ได้วะ เฮ้ยกูลงไหนวะเนี่ยเอาละรีวิวหน่อยสิทำไมกูลงนี่วะเนี่ย ไอ้เหี้ยคลิปนี้มีแต่ร้านเจ๊งมาวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยร้านข้าวแกงเต็มเลยว่ะเฮ้ยแม่งลงมาห้างเลยวะกูอยากชอบเลยว่ะห้างอะไรวะเนี่ยเฮ้ยคุณไหมเฮ้ยคุณดูห้างอะไรวะ เอาแล้วนี่ห้างแล้วครับเนี่ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาคอมเมนต์มาเลยครับคอมเมนต์มาหน่อยเร็วเอาละรีวิวห้างครับสิงคโปร์หรือเปล่าเนี่ยสนามบินหรือเปล่า เอาแล้วเฮ้ยไปตามห้างครับผมแวะตามร้านเลยนะทุกคนแวะตามร้านให้กูเลยนะอันนี้น่าจะอยู่เป็นแบบ food court นะครับ เอาไปครับใครที่เคยกินไปร้านนี้ก่อนเลยครับเปิดเลยครับร้าน Korea Cuisine นะครับดิร้านอาหารนี้เป็นยังไงครับร้านอาหารเกาหลีเซ็นทรัลเวิลด์เมกะบางนาใช่เหรอวะ เฮ้ยเอานะผมไปอีกร้านนะครับเฮ้ยมีป้ายบอกด้วยว่าเอาเนี่ย Local Avenue เฮ้ย คุณนะเนี่ย เฮ้ย มีชาบูชิด้วยว่ะเฮ้ยทำไมมันลงมาตรงห้างได้วะเฮ้ยมันลงมาตรงห้างได้ไงเฮ้ย Food Republic ว่ะ เอาแล้วเฮ้ยมีเจอสาวด้วยว่ะ โอ้ยมีสาวเต็มเลยว่ะ เอาละเว้ยกูปักร้านหน่อยวะโอ้แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยห้างแล้วเนี่ยโอ้เฮ้ยมันพัฒนาว่ะแม่งลงมากลางห้างเลยว่ะมีเซนด้วยว่ะ เฮ้ยบอลช้อนเหรอวะหรืออะไรวะ ไปเลยไปดิไปดิ เนี่ยมีเซเว่นเซนด้วยว่ะอ่ะเอ้ยถามพี่เขาไหมเอาผมดูถามพี่เขาหน่อยดีกว่าวะ เลยแล้วพี่ขาพี่ขาพี่ชายพี่ชายผมตอนนี้ลงนี่ครับลงห้างอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าตรงนี้ห้างที่ผมอยู่นี่คือห้างอะไร โอ้ยหนุ่มเอ้ยไอ้หนุ่มเอ้ยห้างนี้เหรอพี่ก็ยืนมานานแล้วเหมือนกันยังไม่รู้เลยห้างอะไร เรียบร้อยเรียบร้อยครับถามพี่ยามพี่ยามก็ไม่รู้ครับ นะพี่ยามแกก็ไม่รู้ยามพี่ยามแก ยามเหงาหรือเปล่า <laughs> ยามเหงาก็มานี่ลงมากลางห้างได้ไงวะเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเกมนี้มันสามารถลงมากลางห้างได้ด้วยนะได้ด้วยเหรอวะแบบไม่เคยเจอมาก่อนนะครับตั้งแต่เล่นมาตั้งแบบ 7-8 EP แล้วนะห้างโรงเกลือหรือเปล่า <laughs> ห้างโรงเกลือก็มาห้างเนี้ยผมว่านะเอาจริง Terminal 21 หรือว่าสยาม ทุกคนคิดเหมือนผมไหมถามหาฝรั่งก่อนนะครับเผื่อแบบรู้นะครับว่าเขามาเที่ยวเนี่ยคือเขามาเป็นครั้งแรกหรือเปล่าฮะ Hello hello friend hello friends hello Hi hello hello friend have you been in Thailand before? Oh yes, this is the second time for me. So I want to know about this place. Oh yes, on this Central World. อ๋อเหรอ Central World เหรอใช่เหรอวะ เขามองกล้องด้วยก็หันมาถามลุงพอดีเลยไม่ใช่ไม่รู้ครับผมเดาอ่ะนะ ผมว่าที่ตรงนี้นะครับมันออกไปจากนี้ไม่ได้แล้วแหละแล้วก็ไอ้ร้านเนี้ย พฤกษาคลินิกอันนี้เราไม่รู้นะครับผมขอเดาไปก่อนแล้วกันนะ อาจจะเป็นกรุงเทพ และผมขอเดาว่าเป็นสยามผมว่ามันไม่กล้าปักลงมาขนาดนี้หรอกผมว่าอยู่สยามนี้ ปักเลย ป้าบโคตรใกล้เลย27 เมตรเองอ่ะ27 เมตรนี่คือแบบใช่เลยครับที่เดียวกันเลยครับเห็นไหมผมบอกแล้ว yes โอ้โหห้างนี้ผมจำได้ผมเดินบ่อยนะครับตอนไปขึ้นไปกรุงเทพผมไปสยามบ่อยเพราะฉะนั้นผมจำได้เลยนะครับว่านี่คือสยามนะครับสยามเซ็นเตอร์นะครับตรงข้ามนะครับเซียร์รังสิตโอ้โหคนละโยชน์เลยเนี่ย27 เมตรห่างกันนิดเดียวครับสยามถูกแล้วเฮ้ยคุณน่าสนใจนะ อีก1 กิโลอ่ะเขาขายปะวะ เราโทรถามนั่นไก่หมูอบโอ่งเอาไหมสโลแกนแชทขึ้นมาหน่อยแล้วสโลแกนร้านมาเลยร้านมา เรากำลังโทรหาร้านนันไก่หมูอบโอ่งนะครับสมุนไพรอย่าอบแล้วเราถาม
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งค่ะ The number you dialed.
โอ้ตายแล้วปิดร้านแล้วนี่ว่าเอ้ยพี่แกเขาปิดร้านแล้วซื้อไม่ได้นี่ปิดร้านแล้ว อดแดกกันเลยพวกมึงไง ทุกคน หยุด พวกมึงจงหยุด ความคิดนั้น เดี๋ยวนี้หยุด มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ มึงอย่าให้กูโทรนะ รู้ใช่ไหมทุกคน <laughs> มึงคิดอะไรกันอยู่กูรู้นะ <laughs> เฮ้ย โอ้ นี่คือคลิปอะไรวันนี้ เฮ้ย GTA วะเนี่ยเดี๋ยวโลเพก่อนนะ เฮ้ยกูจะโดนจับปะวะ เฮ้ยถ้ากูโทรนี่โดนปะวะฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลครับผมเห็นป้ายสภ.มาบตะพืชมาบอมฤตมาบอมฤตอะ มากอะไรวะฮะเขาอยู่อำเภออะไรวะ จะได้มีคดีติดตัวให้สัน <laughs> ให้กูโทรไปให้กูโทรไปแล้วบอกว่ากูจะได้มีคดีติดตัวเหรอมึงบ้าหรือเปล่า แบบเดิมเลยไอ้อันนี้โดนจับนะลุงใช่เหรอเอาไงเอาไงครับผมเปิดโหวตไหมผมเปิดโหวตนะครับโทรดิบอกหลงทางที่นี่ที่ไหน เอาจริงนะมันต้องคิดเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยตอนนี้เอาจริงนะมันมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยกูต้องสร้าง story แล้วแหละแล้วถ้าตำรวจพอนี่แม่งรู้ว่าเป็นกูจะจับกูปะวะเฮ้ย เอาไงครับมาบอมฤตครับลุงใช่เหรอผมอ่านว่าอะไรสภ.บ้านมาบอมฤตมาบอำพึดมาบมาพุดมาบพุด โอ้ยมาบอะไรวะ อย่าพี่เดี๋ยวซวยหลงทางจะกลับมาระยองฮะพนักงานสอบสวนที่จริงเหรอเดี๋ยวเอาโอเลี้ยงไปฝากแล้วยังไม่ได้โทรเนี่ยพวกมึง <laughs> โคตรปั่นเลยว่ะกวนตีนที่ไหว โอ้ยมันเกินกระโดดแล้วของใหญ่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 เอาไงดีวะ ทุกคนคิดว่าผมกล้าไหมโทรไปบอกว่าตามหาวัว เฮ้ยไม่โทรไหมโทรป่ะเอาไงเอานะลองนะโทรจริงนะบอกเลยเอานะครับ 0 7 7 5 7 8 4 5 7 5
กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งค่ะ
เฮ้ย
The number you dialed does not exist. Please check the number and try again.
อ๋อ โล่งอกกูเหลือเกินว่ะ โอ้ยแม่งเอ้ยจังหวะแม่งแบบ โอ้โห คือแบบ เสียงหัวใจกูแบบ คือถ้าติดมาคือแบบคือทุกคนเข้าใจปะ ว่าถ้าแบบ ถ้ามันติดขึ้นมาคือเสียงหัวใจกูคือไม่เต้นเป็นจังหวะกูบอกเลยใจหายวาบเลยนะเอาจริงเมื่อกี้ คือถ้าติดมานี่คือแบบ กูไม่รู้จะไปต่อไงอะนะลุงกดมั่ว ลุงไม่ได้กดมั่วคุณจริงกดจริงๆ เบอร์เดียวกันเนี่ย077578เนี่ย475เนี่ยเบอร์นี้ผมโทรออกไป เห็นปะ เห็นไหม เนี่ย โทรไปแล้วไหนกดมาใหม่ก็เนี่ยจริงๆ กดไปแล้ว สุ <laughs> ราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานีผมรีบสรุปดีกว่าเดี๋ยวกูโดนจับ <laughs> สุราษฎร์ธานีว่ะ สุราษฎร์อยู่ไหนวะ กกอกซิตี้ สุราษฎร์ธานี ไม่ใช่ว่ะชุมพรมึงมั่วปะวะ190 โลกูแพ้เลยเกมเนี้ยโอ้อย่างเซ็งเลยว่ะ โอ้มึงคนมันได้วะ จอดหรือเปล่าเนี่ยมาหน่อย ไปไหนนี่วะเข้าไหมเข้าไปตามโรงเรียนไหม เข้าไปตามโรงเรียนนะเผื่อเจอ ชัดเลยบ้านกกอกชัดเลยบ้านกกอกก็มาเฮ้ยเจอใครวะ ถอยก่อนนะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเยี่ยเจ๊ว่ะเฮ้ยไอ้จะอุ้ย ใช่แล้วนี่มันไอ้ดำนี่ว่ะ ใช่เปล่า แก๊งกระชายดำเฮ้ยกูเจอตัวมันแล้วว่ะนี่คือไอ้ดำแห่งแก๊งกระชายดำ ใช่หรือเปล่าวะ โหแม่งขับรถท่าทาง มาดเข้มด้วยว่ะแม่งไม่มีป้ายอะไรบอกกูเลยเอาวัดหรือเปล่าเนี่ย กำลังจะหัวร้อนเลยมี แบบบางทีอ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะพอผมหัวร้อนทีไรนะป้ายแม่งโผล่มาทุกทีเลยเอากูเจอเพื่อนอีกแล้วว่ะฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลฮัลโหล my friend เอ้าตอบกลับมาด้วยว่ะทำไรอยู่นี่เพื่อนทำไรนี่กินยาเลย โอเคเอากินยาว่ะกูดูเดี๋ยวกวนมันเลยนะเดี๋ยวมันควิดเอาว่ะไปก่อนนะครับ โอ้ป้ายเปยก็ไม่บอกกูเลยสภาพดินแบบนี้ต้นไม้แบบนี้ผมรู้ <laughs> ผมก็รู้เหมือนกันน้องเต้ไม่รู้แล้วพิมพ์กวนตีนกูอีกแล้ว เฮ้ยมีป้ายเว้ยกูเจอป้ายแล้วว่ายใจนี่ว่ะเขตอำเภอ คำตะกร้าสภ.คำตะกร้าเขตสอบสวน ทำไมผมต้องมาเจอเขตสอบสวนนี่วะ กองแก๊ง เฮียบาร์บีคอนส่งอะไรมาให้กูวะเนี่ย ดูตอนนี้ ซอยป่าเมซอนที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยคืออยากรู้บ้างนะครับยาย เอายาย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 นี่ผมอยากรู้มากเลยนี่แถวนี้คือบ้านใด ผมลงทางนี่ตรงนี้คือที่ใดเนี่ยตรงนี้คือเขาเรียกจังหวัดไร ยายก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้นุ่มนางเกี่ยวมากอยู่ กูไม่ได้อะไรเลยจากเรื่องนี้กูบอกเลยคำตะกร้าบึงการกูไม่ได้อะไรเลยนะครับป้ายเปยแม่งไม่บอกกูเลยกูจะแต่ยายจากการวิเคราะห์ของผมนะครับที่นี่คือประเทศไทยแน่นอน <laughs> มันก็แน่นอนอยู่แล้วประเทศไทยมันคงไม่ใช่ตุรกีหรอกแม่ จริงบ้างสกลเหรอ สกลก็สกลนะครับมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่าแบบแม่งจังหวัดอะไรวะคือไม่รู้จริงๆเลยอ่ะคือมันไม่มีอะไรบอกกูเลยอ่ะคงรู้หรอกสกลนคร ไปเฮ้ยสกลว่ะเฮ้ยจริงด้วยว่ะหูยแต่ห่างตั้ง90 โลไม่ผ่านว่ะเอาอีกเอาอีกโอ้โหยิ่งยากแล้วแม่งยิ่งยากใหญ่เลยว่ะที่ได้วะเนี่ยป้ายไม่มีบอกกูเลยสองข้างทางเป็นท้องนานะครับ โอ้ยที่ได้วะ ป้ายบอกทงบอกทางกูบ่มีเลยสองข้างทางนี่คือมีแต่ทุ่งนา บ้านหนองชีว่ะไอ้นี่ใช่บ้านหนองชีโมจิอะไรปะวะเฮ้ยชายมึงใช่ปะวะดูดิป้ายก็ช่วยกูได้เยอะเลยว่ะติดอะไรที่มันทำให้รู้เป็นจังหวัดหน่อยดีวะลอสแองเจลิสครับลอสแองเจลิสหาอะไร ลอสแองเจลิสเหรอ นะน่าจะเป็นซานดิเอโก เฮ้ยนี่ว่าจะเว้ยบ้านเขาช้างว่ะหนองพงจังหวัดอะไรวะไอ้ชายมึงไปหามาดิคนดูซื้อมาดิเอยาเอยาเอยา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 อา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 ฮอกวอตส์ครับลุง ไปเรื่อยๆดิ กูจะเจอมันเนี่ยภูเก็ตเหรอครับใช่เหรอ อ่ะภูเก็ตผมเอานะผมเชื่อนะภูเก็ตเหรอ ภูเก็ตนะครับงั้นลองนะ ผมไม่รู้จริงๆไง ถ้าภูเก็ตผมปักเลยนี่ไงภูเก็ตเอาไปแล้ว ปั๊บ ปั๊บโอ้โหภูเก็ตบ้านป้ามึงอะจังหวัดอะไรวะ ราชบุรี กูยังร้อนเลยว่ะ ภูเก็ตหาอะไรเนี่ยใครที่ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันบ๊ายบาย โยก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 ไอ้หนุ่มมึงคนบ้านไหนวะเฮ้ยทำมาเป็นเท่ากับวัยรุ่นอินเดียโคลัมเบียพิกเจอร์ เฮ้ยหนุ่มมึงคนมันได้วะ ไอ้หนุ่มมึงกดแชร์ให้หน่อยดี จะต้องให้กูบวชให้ไหมหรือจะเอาสังฆทานคนละ2 ชุด